ป๊าด เบิ่งเลยพี่น้อง ไปสอดมาครับ วันนี้วันหยุด หยุดงานครับ แมงเหนี่ยวล้วนๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย หมานคักหมานแน่ครับ เป็นไงพี่น้อง ออนซอนบ่ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม ปลากุ้มบ่อนคือแขแกงหาง ปลานางบ่อนพอปานฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องพอปานฟ้าลงบนครับ บ่อึดบ่อยากแนวกินเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แบบติดดินเด้อพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ ครับ สอดแมงเหนี่ยวครับ ของแท้เด้อพี่น้อง สดๆ เด้อ นี่ขั่วก็ได้ครับ อ่อมก็ได้ แกงใส่หน่อไม้ส้มก็ได้เด้อครับ ขั่วกินแซ่บๆ ครับ กินดิบใส่ตำบักหุ่งก็ได้ครับพี่น้อง ผู้ใดมักดิบๆ เด้อ ตำใส่แจ่วบองจั่งซี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ สดๆ แมงเหนี่ยวครับ สดๆ เด้อครับ โอ้ย ออนซอนบ่พี่น้อง มื้อนี้กาฬสินธุ์บ้านข่อย ไปสอดมาสดๆ แมงเหนี่ยวตัวสดๆ เด้อพี่น้อง สุดยอดครับ โอ้ย ออนซอนคุณแม่เพิ่นไปสอนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ มันๆ ครับวันนี้